จะเอาทำเจียวค่ะตำน้ำพริกค่ะน้ำพริกเห็ดหล่มเนาะเดี๋ยวจะ เอาหมกไฟค่ะนะคะห่อใบตองค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะจะพาเพื่อนๆมาดู ที่ว่าเราจะตำน้ำพริกเห็ดไข่นะคะเห็ดไข่เห็ดหล่มนะคะ เราย่างไฟไว้ค่ะนะคะ ย่างไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ปิดแก๊สแล้วค่ะเราย่างแก๊สนะคะแต่ใช้กระทะเอาค่ะ นี่ค่ะ เราจะปิดแก๊สไว้ก่อนเนาะรอให้เย็นเราจะมาตำน้ำพริกกันนะคะหรือว่าแจ่วนะคะ แจ่วเห็ดนะคะน้ำพริกเห็ดหล่มค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ นี่ค่ะมาแกะให้ดูก่อนนะคะ หอมมากเลย เห็ดที่เราเอาตำเราจะเอาเห็ดค่อนข้าง ช้ำหน่อยนะคะเราจะไม่เอา ดอกแข็งๆนะคะมันจะไม่หอมค่ะ นี่ค่ะ หอมมากเลย นี่ เดี๋ยวมาตำเลยนะคะ เอาครกมาค่ะ ใส่พริกค่ะ พริกนี้เผ็ดมากเลยนะคะ เป็น พริกเดือยค่ะ พริกเดือยพริก ผสมอะค่ะมีพริกหนุ่มแล้วก็พริกเดือยพริกแมวอะค่ะมีพริกแมวนะคะ ใส่เห็ดลงไปตำเลยค่ะ หอมมากเลย ใส่พริก ไม่มากนะคะเดี๋ยวถ้าไม่เผ็ดเราก็ใส่เติมได้ค่ะ อุ๊ยตกเสียดาย นี่ค่ะ หอมมากๆหมกใบตองนะคะ น้ำพริกเห็ดลมคนเหนือเรียกน้ำพริกเห็ดลมเนาะ คนอีสานก็บอกเจียวเนาะ เจียวเห็ดไข่เนาะ ไม่รู้วิธีทำเหมือนกันไหม ครกมันใบเล็กค่ะ ตัดเกลือไปนิดหนึ่งเนาะ ไม่กล้าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าต้องใส่ น้ำปลาร้าอีกเนาะ แล้วก็รสดีอีก มันจะเค็มนะ ใส่ไปหน่อยเนาะ ชูรสค่ะ นะ เมื่อกี้ตำอีกข้างไม่ถนัดเนาะ ข้างนี้ถนัดกว่า หอม ชิมดูก่อนนะคะ ลำขนาดเลยเจ้า แซ่บแซ่บอร่อยอร่อยค่ะ ดีนะไม่ใส่หมดอ่ะเนี่ย ถ้าใส่หมดเค็มเลยนะคะ เพราะมันมีเกลือด้วยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตักก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเห็ดหล่มของเรานะคะ น่ากินไหมคะ เราจะไม่ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ มันจะไม่หอมค่ะ มันจะไม่ได้กลิ่นเห็ดนะคะ ถ้าเราใส่ผักชีต้นหอม มันจะได้กลิ่นแต่ผักชีต้นหอมเนาะ จะไม่หอมเห็ดนะคะ นี่ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มะระขี้นกนี่อร่อยมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ น้ำพริกเห็ดหล่มก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ